ซีค่ะ
อีวาค่ะ ก็พวกเรานะคะเป็นศิลปินฝึกหัดจากทาง Monkey Town Studio ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยพวกเราก็รู้สึกเป็นเกียรติกันมาก ๆ ที่ได้มาร่วมโชว์ในงานตรุษจีนเยาวราช 2025 นะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้เตรียมโชว์สุดพิเศษมาให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะคะ พวกเราอยากจะฟังเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือจากทุกท่านได้ไหมคะ
งั้นเริ่มกันเลยนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไร เอ๊ะจ้องกันอีกนานไหมชักไม่ค่อยดี หรือหน้าตาที่ดูมวยเห็นแล้วคงแปลกใจ เอ๊ะจ้องกันอีกนานไหมมองกันแบบนี้ เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะ เห็นจ้องมองอยู่นาน เห็นยืนอยู่อย่างนั้นฉันไม่เข้าใจ หรือฉันมันอาจจะมวยมวยแล้วมีอะไร มวยแล้วมันผิดใช่ไหมมองกันแบบนี้ เกิดคำถามอยากรู้กันบ้างไหม ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้ มวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจ มวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยจะไม่ดี ก็มวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยมวยแล้วไง
เอ๊ะเอ๊ะมองอยู่อย่างนั้น เห็นแล้วไม่เข้าใจ มวยแล้วมันผิดตรงไหน ดูกันให้ดี ชักชักดูไม่ค่อยสวย
ฉันก็ไม่เข้าใจมวยแล้วมันผิดใช่ไหมบอกกันแบบนี้
เกิดคำถามอยากรู้กันมากมาย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มวยได้อย่างนี้
มวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจ
มวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยจะไม่ดี ก็มวยนี่คะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี่คะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวย
มวยแล้วทำไม มวยแล้วเป็นไง
มวยแล้วทำไม
มวยแล้วไง
ก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี ก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี ก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจก็หมวยนี่คะไม่ได้ตั้งใจไม่ชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้องมวยจะมวยแล้วทำไม
ขอบคุณค่ะ ก็ถ้าติดตามพวกเรานะคะ ก็ติดตามได้ทางช่อง Monkey Town Studio แล้วก็ Classic ค่ะ
คลาสสิกนี่สะกดยังไงล่ะคะอีวา
CLASSS S 3ตัวนะคะ ix.official ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันตรุษจีนพวกเราก็ได้เตรียมคำอวยพรมาให้ทุกท่านในงานกันด้วยนะคะ เริ่มจากอีวาก่อนเลยไหม
ก้งฉีฟาชัย หรือขอให้ทุกคนมีตังค์เยอะๆนะคะ
จื้อฉายหยุนเฮงทง ขอให้ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนค่ะ แล้วก็พวกเราเนี่ยอยากจะขอบคุณทางสมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา ที่ได้มอบโอกาสดีๆให้พวกเรามาโชว์ในงานนี้กันด้วยนะคะ ก็เชิญรับชมโชว์ต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็พวกเรา
Classic
ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับ